โชคชะตากำหนดให้เรารักกัน ขอช่วยเร่งคืนละวันได้ไหม
แค่คนคนเดียว
แค่คนคนเดียว
ให้ฉัน ได้เจอก่อนสิ้นใจ
จะปล่อยให้เรา
ปล่อยเราลืม
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออ ต้องฟังดีๆเนาะ
ไอ้สูงสูงๆทำนานมากไม่ได้ลูกเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าตรงอย่าปล่อยให้รอไม่ทัน
อ๋อค่ะ
เออต้องทำสั้นๆเลย
อือหือ
ไม่ต้องฆ่าเราก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องเวอร์
ไม่ได้ว่าเขาเรียกส่งพลังเขาเรียกว่าส่งพลังให้นะ
ไอ้ที่ลูก
จะดึงดันแกล้งกันไปแค่ไหน
เดี๋ยวนะลูกพอเป็นทีแล้วครูหาไม่เจอทีครับ ไป beatbox ไหนไม่รู้เดี๋ยวครูมาแล้วลูก
แล้วกัน
เออตรงหากใครข้างบนร้องใหม่ทีสิลูกครูหาน้องไม่เจอแล้วอ่ะลองร้องกับแท็บบี้เออหากใครข้างบนเออใช่
เออ
ให้มีน้ำเพลงอีกที
อะไร คือการพิสูจน์ ว่าคนคนนี้ ควรจะมีรักโอ้หากใครข้างบนกำหนดให้ฉันต้องรอ ก็
ร้องประคองกันด้วย
ขอให้ช่วยเห็นใจสักครั้ง
ทำให้เราเจอกันสักที